สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเต้สุภจรกลิ่นสุวรรณรายงานตัวในรายการสูงวัยวาไรตี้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 นี่คือรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นแก่แล้วไม่แก่เลยครับเพราะเราจะมาช่วยกันออกแบบชีวิตให้ก้าวสู่ Smart Life สูงวัยหัวใจยังฟิตไปด้วยกันครับเนื้อหาในรายการคุณผู้ชมครับครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพกายและใจเทคโนโลยี ไอ โอ ที ต่างๆนะครับกฎหมายน่ารู้ที่เกี่ยวกับวัยเก๋านะครับเรื่องของการบริหารจัดการการเงินหลังวัยเกษียณและสำคัญมากๆเลยคือต้องหมั่นเช็คหัวใจอยู่เสมอนั่นเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะเริ่มรายการนะครับด้วยโรคฮอตฮิตสำหรับสวก็คือโรคเบาหวานแต่เอาจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โหผู้คนหลากหลายอายุหลากหลายเพศนะครับเป็นกันเยอะฮะเบาหวานและสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าตัวโรคเนี่ยคือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคเพราะฉะนั้นเรามาไขความข้องใจเรามาไขข้อสงสัยแล้วมาเคลียร์ให้ชัดๆไปเลยว่าด้วยเรื่องของเบาหวานในช่วงเก๋ายังฟิตครับ
โรคเบาหวานนะครับคนเป็นเยอะมากๆเลยเนาะอาหารการกินมันมีเปลี่ยนแปลงไปคนเราน้ำหนักตัวเยอะขึ้นเราใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ได้ active ไม่ได้บอกว่ามีกิจกรรมเยอะมากนะครับสังคมปัจจุบันเนี่ยก็มีความเข้าใจผิดในโรคเบาหวานหลายๆอย่างวันนี้เราจะมาคุยกันแล้วก็อยากจะมาแก้ไขความเข้าใจผิดนั้นๆนะครับทำให้เราสามารถอยู่กับโรคเบาหวานได้โดยที่สุขภาพเราก็ดีด้วยครับ ตัวโรคเบาหวานนะครับคือภาวะที่ร่างกายเนี่ยมีน้ำตาลในเลือดสูงปกติร่างกายจะมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินเนาะหลั่งออกมาจากตับอ่อนเป็นตัวควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะมีฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอสุดท้ายแล้วน้ำตาลก็เลยสูงสัญญาณเตือนของโรคเบาหวานนะครับก็อย่างเช่นบางคนมีชาตามปลายมือปลายเท้านะครับเป็นแผลหายช้าเนาะไปผ่าตัดมาแล้วแผลหายช้าเหลือเกินถ้าเกิดน้ำตาลสูงมากๆบางคนก็จะมีกินน้ำบ่อยหิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยหรือไม่ก็อ่อนเพลียไม่มีแรงหิวบ่อยน้ำหนักตัวลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับ สำหรับภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานนะครับถ้าปล่อยให้เป็นเบาหวานแล้วควบคุมไม่ได้นะครับบางคนเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกมีโรคหัวใจเยอะขึ้นเช่นประสาทเสื่อมนะครับแผลหายช้าบางคนก็จะมีเบาหวานลงไตนะครับเบาหวานขึ้นตาเป็นไปได้ครับ คนอ้วนเป็นคนที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานมากๆดีกว่าเนาะจริงๆแล้วคนผอมก็เป็นโรคเบาหวานได้เหมือนกันต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเบาหวานนี่มีหลายประเภทเบาหวานประเภทที่หนึ่งเนี่ยครับเกิดจากการที่ร่างกายไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ไม่สามารถสร้างฮอร์โมนออกมาได้เลยส่วนใหญ่จะเจอในคนที่อายุน้อยๆหน่อยผอมๆเบาหวานอีกประเภทนึงคือเบาหวานประเภทที่สองนะครับอันนี้คือเกิดจากการที่ร่างกายดื้อต่ออินซูลินคือสร้างอินซูลินได้นะแต่ว่าไม่ตอบสนองต่ออินซูลิน เบาหวานประเภทนี้ก็จะเจอในคนไข้ที่อ้วนๆคนที่มีไขมันเยอะนะครับการที่มีไขมันเยอะเนี่ยทำให้ร่างกายไม่ตอบสนองต่ออินซูลินคนอ้วนๆน้ำหนักตัวเยอะๆเนาะอายุเยอะขึ้นนิดหน่อยก็จะเจอเบาหวานประเภทที่สองเป็นหลักคนที่ผอมๆอายุน้อยๆก็จะเจอเบาหวานประเภทที่หนึ่งได้เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเจอได้ทั้งคนอ้วนคนผอมนะครับ ความเชื่อที่ว่ารักษาเบาหวานได้โดยไม่ต้องพึ่งยาจริงๆแล้วก็ก็ถูกส่วนหนึ่งนะครับอย่างวันแรกที่ผมเจอคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยผมก็จะบอกคนไข้ว่าปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันก่อนนะปรับเปลี่ยนอาหารการกินก่อนอันนั้นเป็นยาวิเศษที่ดีที่สุดเลยแต่ว่าในบางคนที่น้ำตาลสูงมากๆเนาะเป็นเบาหวานมานานๆเนี่ยครับบางทีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าการปรับเปลี่ยนอาหารเนี่ยก็อาจจะไม่พอสุดท้ายก็ต้องพึ่งยาอยู่ดีสำหรับคนไข้บางคนที่ ยังไงยังไงก็ไม่ยอมกินยาสุดท้ายแล้วน้ำตาลก็จะคุมไม่ได้พอน้ำตาลคุมไม่ได้เบาหวานคุมไม่ได้ก็เกิดภาวะแทรกซ้อนตามขึ้นมาเราไม่อยากให้คนไข้เบาหวานมีภาวะแทรกซ้อนไตวายตาบอดเป็นโรคหัวใจนะครับบางทีบางคนก็ต้องใช้การกินยาแล้วก็ใช้ยาเป็นตัวช่วยในการรักษาเบาหวานครับ สำหรับการรักษาเบาหวานด้วยสมุนไพรนะครับจะไม่แนะนำเนาะคือหนึ่งเลยคือเราไม่รู้ครับว่าตัวยาตัวสารอะไรที่อยู่ในสมุนไพรเราจะไม่สามารถที่จะไปควบคุมอะไรมันได้ง่ายๆสองคือการใช้สมุนไพรร่วมกับยาปัจจุบันมันอาจจะมีผลข้างเคียงมีผลตีกันระหว่างยาซึ่งทำให้ผลการรักษาเบาหวานเนี่ยไม่เป็นไปตามที่เราต้องการยาสมุนไพรหลายๆตัวเนาะหรือยาหมอยาลูกกลอนหลายๆตัวเนี่ยผสมสเตียรอยด์เข้าไปด้วยแรกๆที่กินเข้าไปจะรู้สึกว่าดีแต่ว่าผลข้างเคียงระยะยาวเนี่ยค่อนข้างเยอะสเตียรอยด์ทำให้น้ำตาลขึ้นสูงมากเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยแนะนำครับในการใช้สมุนไพรครับ ถ้าฉีดอินซูลินแล้วแสดงว่าเบาหวานแย่แล้วถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งนะครับอินซูลินเนี่ยจะเป็นยาที่ท้ายๆที่เราจะพิจารณาให้ก็แสดงว่าเรารักษามาหลายแบบและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและกินยามาหลายตัวและและยังรักษาได้ไม่ดีก็จะใช้อินซูลินเนื่องจากว่าอินซูลินเนี่ยเป็นตัวที่สามารถลดระดับน้ำตาลลงมาได้ค่อนข้างเร็วบางคนฉีดอินซูลินวันละครั้งบางคนต้องฉีดวันละ สามถึงสี่ ครั้งปกติร่างกายเนี่ยไม่ว่าจะกินหรือไม่กินเขาจะหลั่งอินซูลินมาน้อยๆตลอดทั้งวันอยู่แล้วครับมันทุกครั้งที่กินอาหารเข้าไปตับอ่อนก็จะหลั่งอินซูลินออกมาเหมือนกันจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมบางคนต้องฉีดอินซูลินวันละครั้งเพื่อที่จะเลียนแบบไออินซูลินน้อยๆทั้งวันเนี่ยเนาะสำหรับคนที่อาจจะคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ด้วยฉีดวันละครั้งนะครับคุณหมอก็อาจจะจ่ายอินซูลินเพื่อให้ควบคุมระดับน้ำตาลจากมื้ออาหารด้วยเพื่อเลียนแบบอินซูลินที่หลั่งมาในแต่ละครั้งที่กินอาหารเข้าไปจึงเป็นเหตุผลว่ามีการฉีดอินซูลินที่อ่ะฉีดสิบห้านาทีก่อนกินอาหารก็เพื่อที่จะควบคุมระดับน้ำตาลจากมื้ออาหารนั้นๆครับ เป็นโรคเบาหวานรักษาไม่หายขาดแต่สามารถทำให้เบาหวานสงบได้คำว่าเบาหวานสงบคืออะไรก็อย่างเช่นการที่ร่างกายสามารถมีระดับน้ำตาลได้อยู่ในเกณฑ์ปกติโดยที่ไม่ต้องกินยาอาศัยแค่เพียงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการลดน้ำหนักออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์กินอาหารที่ดีก็สามารถอยู่กับเบาหวานได้โดยที่เบาหวานสงบไม่มีน้ำตาลสูงเยอะการผ่าตัดลดน้ำหนักการผ่าตัดกระเพาะก็เป็นการรักษาการลดน้ำหนักแล้วก็สามารถทำให้เบาหวานสงบได้เหมือนกันการผ่าตัดกระเพาะไม่ใช่รักษาเบาหวานนะครับเป็นการรักษาภาวะอ้วนแต่ว่าผลดีที่ตามมาคือเราพบว่าเบาหวานมันสงบใช้ยาน้อยลงจนจะสามารถหยุดยาได้โดยที่น้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ปกติได้เหมือนกันครับสำหรับคนที่มีปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นมีพ่อแม่มีพี่น้องเป็นโรคเบาหวานนะครับอันนี้เราก็แนะนำให้มาตรวจคัดกรองเบาหวานคนที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะเนาะอ้วนนิดหน่อยท้วมๆนิดหน่อยอันนี้ก็เราก็แนะนำให้มาคัดกรองเบาหวานเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลยเนาะครอบครัวก็ไม่มีไม่อ้วนนะครับถ้าอายุมากกว่า สี่สิบห้า คำแนะนำก็คือให้มาคัดกรองเบาหวานครับสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานแล้วนะครับหนึ่งคือควบคุมอาหารให้ดีนะครับดูแลเรื่องแป้งของหวานให้ดีนะครับสองคือทานยาสม่ำเสมอคุณหมอสั่งให้กินยังไงกินอย่างนั้นแล้วก็มาตรวจตามนัดสม่ำเสมอนะครับถ้ามีโรคร่วมอื่นๆก็ควรจะต้องควบคุมโรคร่วมอื่นๆให้สงบควบคุมน้ำหนักเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะถ้าเราคุมน้ำหนักได้ดีเบาหวานก็จะสามารถสงบได้ดีนะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มหนักจนเกินไปแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตรวจดูสุขภาพเท้าอย่างสม่ำเสมอครับเบาหวานเนี่ยถึงแม้ว่าจะรักษาไม่หายแต่ถ้าคนไข้ให้ความร่วมมือและมีวินัยที่ดีเบาหวานสามารถสงบได้สงบได้นานด้วยครับ
ขอบคุณคุณหมอปีแอร์มากๆนะครับถึงแม้ว่าเบาหวานอาจจะรักษาไม่หายแต่เราสามารถทำให้มันอยู่กับร่างกายในภาวะแบบสงบสงบให้มันสยบลงมาให้ยังพอได้อยู่นะครับคุณผู้ชม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับคุณผู้ชมแต่ในยุคนี้สมัยนี้การไม่มีโรคและการไม่มีหนี้เป็นลาภที่ประเสริฐสุดเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับคำถามคือเมื่อเราเป็นหนี้คือการนำเงินในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันเวลาไม่คอยใครเข้าสู่วัยเกษียณแล้วหนี้ก็ยังมีอยู่บริหารจัดการหนี้สินนี้อย่างไรหาคำตอบได้พร้อมกันในห้องเรียนวัยเก๋าครับ คุณผู้ชมฮะคนเราถ้าเลือกได้คงจะไม่อยากจะมีหนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเข้าสู่วัยเกษียณหรือใกล้วัยเกษียณแล้วแต่ถ้าจะต้องมีจริงๆเนี่ยหนี้แบบไหนที่เลี่ยงได้เลี่ยงไม่ควรจะมีก่อนวัยเกษียณวันนี้เรามาหาคำตอบพร้อมกันนะครับกับอาจารย์กิติพัฒน์แสนทวีสุขนะครับผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้การลงทุนอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรอาจารย์โด่งครับสวัสดีครับอาจารย์โด่งครับ
สวัสดีครับคุณเต้
ถ้าไม่นับว่าหนี้รักแล้วเนี่ยนะ อย่ามีหนี้เป็นการดีสุดใช่ไหม
จริง
จากการมีหนี้ในวัยเกษียณเนี่ยแล้วมีตัวแดงรออยู่เนี่ยมันทำให้ชีวิตคนเป็นไง
ฮะ มันลำบากขึ้นคุณเต้คือหนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนเนาะมันคือภาระผูกพัน
อืม ฮะ ครับ
นี่คือพูดแบบวิชาการนะคือมันหนีไม่ได้อะถ้าเรายังอยู่ในประเทศไทยอะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเจ้าหนี้ไปฟ้องศาล
อืมอืม ครับ โอ้
ศาลสั่งยึดทรัพย์นี่ก็เช็คได้หมดเลยนะครับว่า
ครับ
เรามีทรัพย์อะไรบ้างเขาจะตามไล่ยึดแล้วก็เอาไปขายทอดตลาดเอาเงินมาชำระหนี้บางคนนะเป็นป้าเป็นยายใกล้เกษียณ
ฮะ ฮะฮะ อืม
ไปค้ำประกันอะไรเอาไว้สักอย่างหนึ่งเออท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าหนี้นะฮะฟ้องลูกหนี้หาลูกหนี้ไม่เจอก็มาเอากับคนค้ำ
โอ้ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็โดนยึดบ้านเอาบ้านขายทอดตลาดก็ตั้งเยอะ
โอ้
ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมาย
ครับ ครับ
ดังนั้นในลักษณะของหนี้ก่อนเกษียณเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องคิดเยอะๆก่อนนะครับว่าก่อนจะเกษียณเนี่ยเราจะต้องจัดการยังไง
โอเค
ทีนี้โอเคบางคนบอกว่าไม่เป็นไรเรามีเงินชำระหนี้เรามีบำนาญ
อ่าจะถามพอดีเลยสำหรับวัยเก่าที่มีบำนาญ
อ่า ถ้าวัยเก่าที่มีบำนาญเนี่ยเราบอกเฮ้ยมีหนี้ไม่เป็นไรเอาเข้าจริงๆเป็นไรอยู่เหมือนกันนะครับจริงครับเพราะว่ามันทำให้เราอ่ะใช้ชีวิตได้น้อยลง
เป็นเหมือนกันนะ ครับ ครับ
เหมือนสมมุติว่าเราได้บำนาญเดือนหนึ่งอ่ะสามหมื่นสี่หมื่นบาท
โอเค
พอบอกว่าต้องชำระหนี้เดือนละสองหมื่น
ครับ
นั่นหมายความว่าเราจะเหลือการใช้ชีวิตกับเงินแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้น
ฮะ
ดังนั้นพอเราบอกว่าอ่ะฉันจะไปกินอะไรอร่อยอร่อยกินโอมากาเสะอ่าเพื่อนืชวนนะครับ
อ ม ครับ
เออไปไม่ได้เพราะว่ามันมีหนี้บางอย่างที่ต้องชำระดังนั้นเนี่ยภาระหนี้จึงเป็นส่วนสำคัญมากว่าก่อนเกษียณเนี่ยคิดเยอะๆอย่าเพียงคิดแค่ว่าเฮ้ยก่อนเกษียณเนี่ยเขาปล่อยหนี้ไม่เป็นไรหรอกหลังเกษียณเนี่ยยังมีบำนาญชำระหนี้
ไม่ได้ ครับครับ โอเค
ก็จะทำให้ชีวิตคนหลายคนเนี่ยไม่มีความสุขเท่าไหร่หลังจากเกษียณไปแล้วครับ
คำถามคือและสำหรับคนที่ไม่มีบำนาญแล้วนอกจากจะต้องจัดการหนี้ก่อนวัยเกษียณปรากฏว่าแม่ไม่ได้ดูสูงวัยวาไรตี้ก่อนเกษียณเกษียณเสร็จแล้วมาดูอ่ะ ทำยังไงกับหนี้
มานั่งวิเคราะห์ก่อนว่าหนี้มีกี่ประเภทที่ชีวิตเรานั้นเนี่ยคงค้างอยู่ก่อนเกษียณ
ครับ ฮะ
ส่วนใหญ่ที่มักจะติดค้างกันเช่นหนี้บ้าน
ครับ
หนี้บ้านเนี่ยเป็นหนี้ก้อนหนึ่งนะครับที่คนเราเนี่ยเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยเรามักจะกู้เงินธนาคาร
ครับ
หรือหลายคนนะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ก่อนเกษียณเช่นอายุห้าสิบ ห้าสิบอย่างเงี้ย
อือฮึ
ลูกอยากจะซื้อบ้านก็มาขอคุณพ่อคุณแม่กู้ร่วมก็เลยกลายเป็นภาระผูกพันต่อเนื่องกับคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
ครับ ครับ
ถ้าลูกผ่อนชำระอยู่คนเดียวแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอาเงินไป ร่วมในการผ่อนชำระด้วยอันนั้นก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราต้องผ่อนชำระด้วยต้องวางแผนให้ชัดว่าเราอยากให้มันหมดในอีกกี่ปีข้างหน้าเช่น
ครับ ฮะ โอเค
เกษียณไปแล้วภายในสิบปีหนี้ก้อนนี้หมดไหมคำนวณดีๆหนี้บ้านเนี่ยนะครับจริงๆเราสามารถทำให้หมดเร็วได้ด้วยการเพิ่มการผ่อนชำระคุณเต้
ครับ ครับ อ่า
เราสามารถเพิ่มการผ่อนชำระต่อเดือนเช่นจากเดิมนะครับเคยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คราวนี้เราเปลี่ยนเป็นผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
หนึ่งก็คือจะทำให้หนี้หมดได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เกิดภาระผูกพันกับเราเมื่อวันหนึ่งเราเกษียณอายุ
ครับ และดอกเบี้ยมันจะลงมาด้วยไหมอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าหนี้ในลักษณะของการกู้บ้านนั้นเนี่ยเป็นการกู้แบบลดต้นลดดอก
โอเค
ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเพิ่มเงินผ่อนชำระในแต่ละเดือนเข้าไป
อือฮึ
มันจะลดทั้งต้นและดอกเบี้ยในงวดต่อไปให้กับเราทันทีครับ
อ่า
ถ้ามีหนี้ในลักษณะของหนี้อสังหาริมทรัพย์หรือหนี้กู้บ้านอยู่นั้นเนี่ย
อสังหา ครับ
วางแผนผ่อนชำระให้หมดเร็วก่อนเกษียณดีกว่า
เคลียร์ไว้ให้จบ
ใช่ครับอ่า
โอเคอสังหาริมทรัพย์แล้วครับอาจารย์
ครับรถยนต์
อ่าฮะ
อ่าหลายคนเนาะชอบซื้อรถยนต์ก่อนเกษียณนะครับรถยนต์วิธีการคิดดอกเบี้ยจะไม่เหมือนบ้านบ้านยังแบบลดต้นลดดอก
ครับ ครับ
รถยนต์เนี่ยจะเป็นคิดแบบเส้นตรงแปลว่าอะไรแปลว่ายอดจัดสินเชื่อเท่าไหร่สมมุติว่าเราซื้อรถราคา แปดแสนดาวสามแสนแปลว่ายอดจัดสินเชื่ออยู่ที่
อ่าฮะ ครับ
ห้าแสนบาท
ห้าแสนครับ
เขาจะเอา ห้าแสน บาทเนี่ยมาคำนวณดอกเบี้ยเลยนะครับ
อืม
จากนั้นก็จะถามเราว่าผ่อนกี่ปีถ้าเราผ่อนห้าปีจะเอาดอกเบี้ยที่คำนวณต่อปีนั้นเนี่ยคูณห้าเข้าไปแล้วจากนั้นจึงเอามาบวกกับเงินต้น
ครับ
ห้าแสน
อ่า
แล้วหารด้วยหกสิบเดือนเป็นเงินต่องวด
โอเค โอเค
ดังนั้นการผ่อนรถยนต์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโปะ
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบมันต้องตัดสินใจก่อนผ่อนถ้าเราจะดาวแค่
<laughs>
สามแสน มันจะผ่อน ห้าแสน แต่ถ้าดาวเป็น สี่แสน ล่ะ
โอเค
เราจะผ่อนแค่ สี่แสน บาทเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็จะน้อยเงินที่ผ่อนต่อเดือนก็จะเล็กทำให้เราสามารถจัดการชีวิตหลังเกษียณหลังจากการซื้อรถได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนต่อมาที่คนมักจะสนใจก็คือเรื่องของหนี้บัตรเครดิต
อ่า โอเค อ่า นั่นไง
อ่าบัตรเครดิตเนี่ยจริงๆเนี่ยคุณเต้มันถูกออกแบบมาไม่ได้ให้เรามาเป็นหนี้มันนะมันคือการรวบรวมการใช้จ่ายต่อเดือนหรือต่องวดที่บัตรเครดิตให้เราใช้ไปกับอะไรสิ้นงวดเราต้องชำระทั้งก้อน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเป็นการบริหารความสะดวกในชีวิตมากขึ้นเพียงแต่ว่าโดยจิตวิทยาเนาะมนุษย์เราพอมีวงเงินนะครับส่วนใหญ่บัตรเครดิตจะให้วงเงินเกินเงินเดือนเรา
อ่าโอเค ครับ อืม ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนเงี้ยมันล่อตาล่อใจเหลือเกิน่อาจารย์
อะไรอย่างนั้น ใช ใช่ครับมันอดไม่ได้คุณเต้
ครับ อืม ครับ
มนุษย์เราหลายคนก็เลยใช้เงินไปตามวงเงิน
โอเค
แทนที่จะใช้เงินไปตามว่าเงินที่เราจะชำระบัตรเครดิตเนี่ยมีพอไหมในแต่ละเดือน
เอาเงินอนาคตมาก่อน
เลยทำให้เกิดเป็นหนี้บัตรเครดิตซึ่งแน่นอนดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามกฎหมายก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยจะต้องมีกระบวนการในการผ่อนชำระไปเรื่อยๆทีนี้เจ้าบัตรเครดิตเนี่ยมันมันดอกเบี้ย
อืม โอเค
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่ามันมีลักษณะของการทบต้นต่อเดือนทุกเดือน
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ชำระในเดือนนี้มันก็จะคิดดอกเบี้ยเดือนนี้เลยแล้วก็ทบต้นไปสำหรับเดือนหน้าด้วย
โอเค ขอบคุณมาก
หลายคนผ่อนขั้นต่ำเนี่ยจะสังเกตว่าเหนื่อยมาก
ฮะ อ่าฮะ
นะครับสองปีแล้วยังไม่หมดขนาดไม่ได้ใช้บัตรเครดิตเพิ่มเลยนะเพราะนั้นก่อนเกษียณอายุคำแนะนำเลยก็คือว่าอย่ามีบัตรเครดิตหลายใบ
ครับครับ ฮะ
อย่าใช้พฤติกรรมเดิมในการกดบัตรโน้นมาโปะบัตรนี้นะครับกลับมาสร้างวินัยทางการเงินใหม่ว่า
อืม ครับ
บัตรเครดิตมีแค่ใช้อำนวยความสะดวกอ่าแล้วก็รวบรวมรายจ่ายแต่ละเดือนแล้วก็ชำระให้หมดทั้งก้อน
โอเค ครับ
ดังนั้นบัตรเครดิตก่อนเกษียณควรจะมีแค่สักใบเดียวหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ
อืมอืม
แต่ที่ใบเดียวเพราะว่าในอนาคตเราต้องใช้ในการซื้อของต่างประเทศบ้างหรือแม้ทุกวันนี้บัตรเครดิตก็สะดวกเนาะขึ้นรถเมล์ก็ได้ชำระด้วยบัตรเครดิตแตะรถไฟฟ้าก็ได้หลายคนก็ยังเอาไว้ใช้อำนวยสะดวกเพียงแต่ว่าก่อนเกษียณหรือเกษียณแล้วควรจะมีแค่สักใบหรือสองใบเท่านั้นไม่ควรมีหลายๆใบครับครับ
อ่า ครับ อ่าจริง ครับ อย่าเกินนี้ โอเคนี่ต่อไปอาจารย์
หนี้ต่อไปก็คือหนี้เรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือสามารถกดเงินมาใช้ได้
โอเค
ไอ้การกดเงินมาใช้ได้ในแต่ละครั้งเนี่ยมันคิดดอกเบี้ยเราและแน่นอนดอกเบี้ยมันประมาณ
ฮะ
ยี่สิบ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันค่อนข้างแพงกว่าเจ้าบัตรเครดิต
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าบัตรสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยสามารถซื้อของได้ด้วยนะบัตรเครดิตนะครับเวลาที่เราซื้อสินค้ามันจะมีช่วงเวลาปลอดดอกเบี้ยแต่ถ้าเจ้าบัตรตรวจเงินสดเนี่ยเราไปใช้ซื้อสินค้ามันถือว่าเรากู้เงินเลยนะคุณเต้มันไม่เหมือนกัน
ครับ ฮะ อ๋อ
ดังนั้นเจ้าบัตรบัตรสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยจึงมักจะให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยหรือมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนบางก้อนเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็ไม่แนะนำให้ผู้เกษียณอายุเนี่ยใช้สินเชื่อประเภทนี้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยดอกเบี้ยสองร้อยบาทต่อเดือนมันนิดเดียวแต่พอเกษียณอายุเงินสองร้อยนี่ก็สำคัญกับชีวิตเหมือนกันนะครับคุณเต้เพราะฉะนั้นสินเชื่อส่วนบุคคลนั้นเนี่ยเราควรจะเคลียร์ให้เสร็จก่อนที่จะเกษียณอายุครับมีอีกหนี้ประเภทหนึ่งคุณเต้ก็คือเรื่องของการค้ำประกัน
อืม ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์
บ่อยครั้งเนี่ยในความที่หน้าที่การงานเราดีเนาะก่อนเกษียณทำอะไรก็มีคนมาขอให้ค้ำอยู่เรื่อยอย่าลืมนะครับว่าการค้ำประกันนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นลูกหนี้ไปด้วยเหมือนกันถ้าเกิดลูกหนี้หลักของเราเนี่ยผิดนัดชำระหนี้หรือไม่ผ่อนจ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อา อื้อฮือ ครับ
เจ้าหนี้มักจะพยายามตามลูกหนี้ก่อนในระดับหนึ่ง
โอเค
ถ้าตามไม่ได้เขาจะมายุ่งกับสินทรัพย์ของเราซึ่งเป็นผู้ค้ำประกัน
ครับ
และสินทรัพย์สมัยนี้มันถูกบันทึกด้วยระบบดิจิตอลหมดที่ดินแปลงไหนนะครับเงินสดในบัญชีธนาคารอะไรมันรู้หมดเพราะฉะนั้นถ้ามีคำสั่งศาลมาให้ยึดทรัพย์เนี่ยอันนี้หลีกเลี่ยงยากมากครับคุณเต้ยกเว้นต้องไปประนีประนอมจะมีเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นการค้ำประกันเนี่ยนะครับลองเช็คตัวเองดีๆว่า
อืม อา ครับ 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 โอเค ครับ
ก่อนเกษียณอายุเนี่ยเราไปค้ำอะไรใครเขาไว้หรือเปล่านะครับไม่เช่นนั้นแล้วจะมีปัญหาในระยะยาว
ครับอืม ครับ
ถ้าเกิดจะต้องเป็นหนี้ในวัยเก่าจริงๆเนี่ยนะครับพยายามดูก่อนว่าหนี้นั้นเนี่ยมีภาระผูกพันยาวเกินไปหรือเปล่ารวมถึงการผ่อนชำระที่เยอะเกินไปหรือเปล่าจากดอกเบี้ยที่มันสูงทีนี้มันก็มีแนวทางการคิดเรื่องปลดหนี้เหมือนกันนะคุณเต้ว่าก่อนเกษียณเนี่ยมันต้องคิดเยอะๆว่าเราจะต้องปลดหนี้ก้อนไหนก่อนดีผมก็มักจะแนะนำหลายๆคนว่าดูก้อนที่เรียกว่าก้อนน้อยๆหน่อยจะได้ปลดหนี้ก้อนนี้ซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เรามักจะแนะนำว่าให้พยายามลดรายจ่ายและพยายามปลดหนี้ให้ได้มากที่สุด
ครับ โอเค ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าไปหารายได้เสริมถ้าสมมุติว่ารายได้เสริมนั้นเนี่ยทำให้เราไม่ก่อหนี้เพิ่มเติมนะครับก็ได้เช่นบางคนไปขับแท็กซี่
อา
ก็พอจะมีรายได้เสริมบางส่วนขึ้นมาแต่ว่าแน่นอนว่าเราอยากให้พยายามเนี่ยลดหนี้นะฮะให้ได้มากที่สุดด้วยตัวเองก่อนถ้าทำด้วยตัวเองแล้วด้วยการลดรายจ่ายหรือหารายได้เสริมแล้วหนี้เริ่มลดลงไปแล้วเนี่ยนะครับพอใกล้เกษียณมันยังไม่หมดอีกเราอาจจะแนะนำอีกวิธีการหนึ่งคือพยายามลองดูว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างไหมที่ขายทิ้งไป
ครับ ครับ อืม
คือบ่อยครั้งเนี่ยหลายคนมักจะอาลัยอาวรณ์ทรัพย์สินบางประเภทเช่นรถยนต์เก่าซื้อมารถยนต์คู่ชีพนะครับ
อา ครับ ครับ อ๋อ
เออวันนี้ก็มันก็ทำอะไรไม่ได้แต่ค่าซ่อมเยอะเชียร์เพราะฉะนั้นการวางแผนส่วนนี้ต้องค่อยๆวางแผนไปเรื่อยๆว่า
ครับ
เรามีทรัพย์สินอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้และพยายามที่จะขายทิ้งออกไปก่อนจากนั้นถ้าเกิดดูแล้วนะครับไม่ว่าจะลดรายจ่ายแล้วนะครับทำหลายๆอย่างแล้วเนี่ยนะครับมีอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจคือโทรเจรจากับเจ้าหนี้ทั้งหลาย
อืม ครับ
หลายคนอาจจะมีหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดนะฮะอยู่ สี่ห้า ใบวิธีการคือ พยายามเจรจากับเจ้าหนี้นะครับโดยการที่เราอาจจะใช้วิธีการที่ว่า
ฮะ
รีไฟแนนซ์ หรือ haircut
อืม
รีไฟแนนซ์เป็นกระบวนการคือรวมหนี้หลายๆก้อนหลายๆแบงก์แล้วก็ไปกู้หนี้ก้อนหนึ่งนะครับก้อนใหม่มาโปะแล้วผ่อนชำระแค่ฝั่งเดียวแบบนี้มันจะช่วยลดจำนวนเงินผ่อนต่อเดือนได้ดีเลยนะฮะ
ครับ ครับ อ่า
ในขณะเดียวกันนะครับ haircut ก็หมายความว่าเราสามารถเจรจากับเจ้าหนี้เช่นเรามีเจ้าหนี้บัตรเครดิตตัวนี้อยู่ ห้าหมื่น
ฮะ
เราขายรถยนต์ไปแล้วล่ะเราได้เงินมา เจ็ดหมื่น
ครับ
เราโทรไปว่าเฮ้ยทั้งดอกและต้นตั้ง ห้าหมื่น เนี่ยมันเยอะอ่ะตอนนี้มีเงินสดเนี่ยถ้าเกิดฉันไม่เอาเงินสดฉันเนี่ยมาโปะตัวนี้ฉันจะไปโปะอีกบัตรหนึ่งนะลดให้หน่อย
อ่า
โดยส่วนใหญ่เขาก็อยากจะลด
มันทำมันได้จริงๆอาจารย์
ได้ครับเพราะว่าเขาได้ดอกเบี้ยเรามาตั้งเยอะแล้วคุณเต้
ครับครับครับ
บางคนเนี่ยเงินต้นแค่หลักพัน
อืม
วันนี้ถ้าบวกดอกบวกอะไรเข้าไปแล้วก็หลายหมื่นบาท
โอเค
มันเราสามารถโทรเจรจากับเจ้าหนี้ได้ว่าขอ haircut ได้ไหม
อ่า
แต่บ่อยครั้งเจ้าหนี้ก็อาจจะขายหนี้เราเนาะให้กับบริษัทต่างๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงถ้าเขายังพอได้กำไรเขาจะยอม haircut เพื่อเอาเงินก้อนของเราไปโปะ
อ่าท้ายสุดแล้วอาจารย์อยากจะให้ฝากอะไรว่าด้วยเรื่องของของวัยเก๋ากับการมีหนี้เป็นภาระผูกพันนิดนึงอาจารย์
หนี้เนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่ผูกพันกับเราระยะยาวหลีกเลี่ยงยากมากเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับวัยเก๋าก็คือว่าต้องจัดการหนี้ให้เรียบร้อยก่อนที่ตัวเองจะเกษียณ
ครับ
เพื่อวันหนึ่งที่ตัวเองเกษียณไปแล้วปลอดหนี้เงินที่มีอยู่จะได้ใช้อย่างมีความสุขทำให้ชีวิตหลังเกษียณของเรานั้นเบิกบานได้อย่างเต็มที่ครับ
อ่าขอบคุณมากอาจารย์ครับนี่ได้ข้อคิดเยอะเลยอาจารย์นะ
ครับ
นะขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเต้
ขอบคุณอาจารย์โด่งมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับทีนี้ก็ได้เวลาที่น้องตั๊กและก๊วนวัยเก๋าจะพาพวกเราไปเก๋ายกก๊วนกันแล้วรอบนี้ครับจะพาพวกเราไปเที่ยวเรียนรู้ที่จังหวัดภูเก็ตถ้าพร้อมแล้วเราไปเก๋ายกก๊วนกันเลย
ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะ ตักพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ อีกหนึ่งจังหวัดที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนรวมถึงอิสลามค่ะ ด้วยความแตกต่างแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวทำให้จังหวัดนี้มีเสน่ห์ควรค่าแก่การเชิญชวนวัยเก๋าออกมาท่องเที่ยวไปเรียนรู้ไปอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มต้นกันที่นี่เลยค่ะ แหลมพรหมเทพเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิว ที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะ กิจกรรมยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการมาเก็บภาพความสวยงามของแหลมหินที่ยื่นไปกลางทะเลในช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินค่ะ อีกหนึ่งความสำคัญของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นจุดที่ใช้อ้างอิงเวลาของพระอาทิตย์ตกดินอีกด้วยค่ะ ออกเดินทางกันต่อค่ะพามาสัมผัสกับวัฒนธรรมชาวไทยพุทธพามาไหว้หลวงพ่อแช่มที่วัดฉลองหรือวัดชัยธารารามค่ะซึ่งที่นี่นะคะถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะที่ชาวชุมชนค่ะหรือชาวภูเก็ตนะคะเชื่อว่าถ้ามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วก็จะทำให้หายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเข้ามาภายในวัดนะคะก็มีความสงบร่มรื่นได้ความสงบทางใจแล้วก็มีสถาปัตยกรรมสวยๆให้เที่ยวชมด้วยค่ะ ทางด้านหลังของวัดฉลองแห่งนี้ค่ะยังเป็นที่ตั้งของพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมไทยบารมีซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่นำมาจากศรีลังกาวัดฉลองแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ใครมาแล้วก็พลาดไม่ได้ที่จะแวะมาค่ะ พามาอีกหนึ่งจุดแนะนำให้มาที่หาดไม้ขาวค่ะการเดินทางมาจะมีรถให้บริการค่ะเป็นรถพ่วงสามล้อนะคะคิดค่าบริการคนละยี่สิบบาทนั่งเข้ามาถึงบริเวณหน้าหาดนี่แหละค่ะมาที่นี่ก็จะได้ภาพสวยๆถ่ายโพสคู่กับเครื่องบินสำหรับคนที่ชอบสร้างสรรค์ภาพโพสสวยๆนะคะมาได้เลยค่ะตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงเที่ยงจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดตอนนี้พี่ๆวัยเก๋าของเราก็กำลังถ่ายรูปรอเครื่องบินกันอยู่นะคะภาพบรรยากาศตอนขึ้นหรือว่าเครื่องลงเนี่ยก็จะได้ภาพบรรยากาศที่แตกต่างกันนะแต่ว่าก็จะมีเครื่องขึ้นหรือเครื่องลงประมาณทุกๆสิบนาทีห้านาทีสิบนาทีนะคะรอไม่นานค่ะ เป็นแบบ create แนวตกเครื่องค่ะวิ่งตามเครื่องบินอย่างนี้ แล้วแต่เลยว่าใครจะสร้างสรรค์มุมแบบไหนออกมานะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ย่านเมืองเก่าในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะจะพามาเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวจีนมาลายูค่ะจะมาเรียนรู้ผ่านวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยการแต่งกายแบบบ๊ะบ่ายะหยาค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้พี่ๆวัยเก๋าของเรากำลังเปลี่ยนชุดกันแล้วเดี๋ยวตั๊กก็จะขอตัวไปเปลี่ยนชุดเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวชมกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เพอรานาการนิทัศน์ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในค่ะพร้อมไหมคะพร้อมค่ะเข้ากันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะต้องถามคุณปอนก่อนเลยนะคะว่าเพอรานากันนี่แปลว่าอะไรอะ
เพอรานากันนะครับเป็นศัพท์รูปผสมของทางมาลายูครับแปลว่าเกิดที่นี่นะครับเพอรากับอนักนะครับแปลว่าเด็กที่เกิดในอุทรของหญิงท้องถิ่นคนในสิงคโปร์ปีนังเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเพอรานากันแต่ว่าผู้หญิงจะเรียกย่าหยาผู้ชายก็จะเรียกบาบา นะครับแต่คนภูเก็ตนี้เรียกเรียกรวมหมดว่าบาบานะครับก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยส่วนเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่จริงๆก็คือชุดบาบาหรือชุดของสาวย่าหยานั่นเองคือชุดที่คนเพอรานากันใส่กันช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยของเมืองภูเก็ตแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของวัฒนธรรมเมืองภูเก็ตด้วยคนจีนส่วนหนึ่งต้องเดินทางออกมาแสวงหาดินแดนใหม่ชีวิตใหม่ นะครับฉะนั้นเขาเนี่ยรู้จัก Southeast Asia อยู่แล้วโดยเฉพาะโดยเฉพาะคาบสมุทรมาลายูนะครับก็เดินทางนั่งเรือมาในคาบสมุทรมาลายูนะครับ บางคนอาจจะลงที่อินโดนีเซียสิงคโปร์ปีนังนะครับภูเก็ตนะครับรวมถึงที่ต่างๆนะครับพอเข้ามาตั้งรกรากนะครับก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่ เป็นอาภรณ์ใหม่ๆที่มีการผสมผสานทั้งความเป็นมาลายูและความเป็นจีนนะครับรวมถึงความเป็นฝรั่งความเป็นยุโรปด้วยอาหารนะครับคนจีนนำพาอาหารเข้ามานะครับเสร็จแล้วพอมาเจอกับความเป็นเครื่องเทศของทางมาลายูก็มีการปรับประยุกต์ให้เข้ากันนะครับหมูฮ้องปลาเจียนตะไคร้ปลาเจียนนั่นคือปลาทอดแต่ทอดเฉยๆก็มาราดน้ำซอสตะไคร้นะครับก็เป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมนะครับอาคารนะครับที่รับรูปแบบมาจากทั้งยุโรปนะครับแต่ผู้อยู่อาศัยเป็นจีนก็ต้องมีความเป็นคติของจีนอยู่ในนั้นนะครับมีชิมแจ้ที่เป็นบ่อน้ำกลางบ้านเป็นช่องแสงกลางบ้านนะครับมีลวดลายหน้าต่างมีดอกไม้ประดับที่เป็นจีนมีลายประดับที่เป็นจีนแต่อยู่ในบ้านที่โครงสร้างฝรั่ง นะครับนะฮะก็ก่อเกิดวัฒนธรรมใหม่กลายเป็นเพอรานากัน
ใครนะคะที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวเรียนรู้วัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหนก็แนะนำเลยนะคะ อย่างที่คุณปอนบอกไปมาเริ่มต้นที่นี่ได้เลยได้ทั้งข้อมูลนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณปอนมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ความงดงามและเรื่องราวดีๆนะครับจากไข่มุกอันดามันจังหวัดภูเก็ตขอบคุณน้องตั๊กและก๊วนวัยเก๋ามากๆนะครับที่พาพวกเราไปเปิดหูเปิดตากันอีกแล้วครับท่านและทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับก็คือรายการสูงวัยวาไรตี้ประจำวันนี้ครับรายการของเรานะครับออกอากาศประจำเลยครับทางช่อง ALTV ช่องสี่ทีวีเรียนสนุกคุณผู้ชมสามารถรับชมออนไลน์ก็ได้นะ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ส่วนข่าวสารความคืบหน้าและอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับรายการนะครับอยากให้คุณผู้ชมนั้นเข้าไปติดตามครับกดไลค์กดแชร์ที่ Facebook Fanpage ALTV ช่องสี่สำหรับวันนี้เต้สุวจนและทีมงานคงต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ